สวัสดีค่ะ รายการคุยกับคนวงใน In Focus ในวันนี้นะคะ ก็คือช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงที่เด็กๆกำลังสอบกันนะคะ แล้วก็สอบเสร็จปุ๊บเดี๋ยวก็จะปิดเทอมกันนะคะ ซึ่งในช่วงปิดเทอมค่ะแน่นอนนะคะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องมีกิจกรรมให้กับเด็กๆกันนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ค่ะนะคะเด็กๆเนี่ยจะชอบเล่นน้ำกันนะคะบางคนบอกว่าสอบเสร็จปุ๊บทะเลต้องมานะคะ ทีนี้เรื่องของเด็กๆกับน้ำนะคะ อันนี้เนี่ยมันก็มีโครงการดีๆค่ะนะคะ ซึ่งทางด้านของ กองบังคับการตำรวจน้ำนะคะ ได้จัดทำโครงการนี้ค่ะ ชื่อว่าโครงการตำรวจน้ำสอนน้องว่ายน้ำนะคะทำไมถึงมีโครงการนี้นะคะ แล้วก็โครงการนี้เนี่ยนะคะจะมีการต่อยอดหรือว่ามีรายละเอียดกันยังไงบ้างคะในวันนี้ค่ะ ก็จะมาพูดคุยกันนะคะ กับทางพลตำรวจตรีพฤทธิพงศ์นุชนาถท่านผู้บังคับการตำรวจน้ำค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
คุณวีนาครับ
ค่ะ
ครับผม
ท่านผู้บังคับการคะคือเรื่องของโครงการนี้ดิฉันว่าเชื่อว่าก็ต้องมีที่มานะคะว่าที่มาของโครงการนี้นะคะมันมาจากเรื่องของอะไรอะค่ะ
ครับ ก็จากสถิติที่ผ่านมานะครับ ก็คือว่าในรอบ 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย สถิติของเด็กจมน้ำเนี่ยสูงมากนะครับ ก็คือว่าเรามีการรวบรวมสถิติไว้เนี่ยประมาณ 7,000 กว่าคนนะครับ ในรอบ 10 ปีที่ผ่านมา แต่ปีที่แล้วปีเดียวเนี่ยจากสถิติที่เขารวบรวมมาเนี่ย
ค่ะ
ปีที่แล้วปีเดียวเกือบ 3,000 คนนะครับ มีเด็กจมน้ำจำนวนมาก โดยอายุของเด็กที่จมน้ำเนี่ยส่วนใหญ่จะอายุต่ำกว่า 15 ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยจากตรงนี้เนี่ยก็เป็นการจุดประกายทำให้เกิดมีโครงการว่าในเมื่อตำรวจน้ำเราเนี่ยสามารถที่จะดูแลรักษาหรือว่าช่วย
ค่ะ
ในการฝึกสอนในการเอาตัวรอดให้น้องๆปลอดภัย ถ้าต้องไปเที่ยวท่องเที่ยวในพื้นที่ที่มีน้ำเนี่ยเราก็เลยมีการมีแนวความคิดตรงนี้ครับ
ค่ะ อืมค่ะแล้วโครงการนี้ค่ะเริ่มมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะ
คือโครงการนี้เริ่มครั้งแรกเมื่อเดือนเมษายนพฤษภาคมของปีนี้ฮะ
ค่ะ ค่ะ
เริ่มครั้งแรกก็คือเป็นช่วงที่น้องๆปิดเทอมเมื่อช่วงต้นปีนี้นะครับ แล้วก็ จากการที่เราได้ดำเนินการในช่วงแรกเนี่ยได้รับเสียงตอบรับจากผู้ปกครองเป็นอย่างดีนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีความคิดว่าเราจะต้องดำเนินการต่อแล้วก็ต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่น้องๆปิดเทอมนะครับ
ค่ะ ก็เรียกว่า เกือบจะทุกปิดเทอมก็จะมีโครงการนี้ทีนี้รายละเอียดของโครงการเนี่ยเราจะเน้นไปที่เด็กกลุ่มไหนแล้วก็พื้นที่ตรงไหนบ้างอะค่ะ
คือเด็กเนี่ยที่เราโฟกัสกลุ่มที่เราจะฝึกสอนให้น้องๆได้มีความปลอดภัยทางน้ำนี่นะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นเด็กที่อายุ ตั้งแต่ 5 ถึง 15 ปีนะครับแต่ว่ามีบางพื้นที่ก็ถึง 18 ปีก็มีนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยที่พ่อแม่ผู้ปกครองมาฝากให้เราดูแลหรือว่าให้ช่วยสอนในการเอาตัวรอดใน
ค่ะ
การท่องเที่ยวในแหล่งท่องเที่ยวทางน้ำเนี่ยก็จะอายุ 15 ปีลงมานะครับส่วนพื้นที่ที่เรา
อืม
จะ ดำเนินการฝึกสอนหรือว่าช่วยดูแลน้องๆตามโครงการนี้เนี่ยเราจะใช้พื้นที่ที่เป็นที่ตั้งของสถานีตำรวจน้ำนะครับซึ่งมีอยู่ทั่วไป ไอ้คำว่าทั่วไปทั่วประเทศเนี่ยความหมายของผมก็คือว่าสถานีตำรวจน้ำจะอยู่ในพื้นที่ของ
ค่ะ
พื้นที่น้ำก็คือทั้งทางทะเลแล้วก็ในพื้นที่ของแม่น้ำโขงนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่เรามีความสะดวกและเราจะดำเนินการในการช่วยฝึกสอนน้องๆในพื้นที่เหล่านี้ครับครับผม
อืมค่ะก็เรียกว่าไม่ได้มีทุกจังหวัดก็จะมีในพื้นที่ซึ่งมีสถานีของตำรวจน้ำเนี่ยอยู่ก็จะมีโครงการนี้นะคะทีนี้เนี่ยเรื่องของการฝึกสอนตรงนี้ค่ะแล้วเราสอนกันยังไงคะท่านผู้บังคับการความถี่หรือว่าวันเวลาในการที่ตำรวจน้ำจะไปสอนเด็กๆอะค่ะ
คือ จากที่ดำเนินการตามโครงการนี้นะฮะก็คือว่า เรากำหนดเนี่ยถ้ายาวที่สุดก็คือ3วันถ้าสั้นที่สุดก็คือวันหนึ่ง
อืม ค่ะ
สิ่งที่เรากำหนดไว้เนี่ยหรืออยากจะให้น้องๆรู้เนี่ยก็คือว่าความปลอดภัยในการท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวทางน้ำ บางทีผู้ปกครองอาจจะ มีข้อคอมเมนต์มา
ค่ะ
ต่างๆว่าเอ๊ะวันเดียว2วันจะว่ายน้ำเป็นได้อย่างไร
<chuckles> ค่ะ
ไอ้คำว่าการฝึกสอนในการ ว่ายน้ำเนี่ยมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเพราะว่าความปลอดภัยทางน้ำมันก็ต้องลงน้ำฝึกสอนทางน้ำแต่ที่สำคัญเนี่ยก็คือการเอาตัวรอดทางน้ำนะครับ
อืม
ซึ่งเราแบ่งไว้เป็น2อย่างก็คือว่าอย่างแรกก็คือว่าถ้าน้องๆเนี่ย
ค่ะ
ประสบเหตุจมน้ำด้วยตัวเองอย่างนี้เนี่ย จะทำอย่างไร ถ้าจะบอกว่า คนว่ายน้ำเป็นอันนั้นก็ จะทำให้เอาตัวรอดได้อยู่แล้วแต่ถ้าว่ายน้ำไม่เป็นจะทำอะไรเนี่ยฮะอย่างในภาพเนี่ยเป็นการนอนแบบ
ค่ะ
ลอยตัวในน้ำนะครับซึ่งเด็กๆเรียกว่าปลาดาวอย่างนี้เนี่ยถ้าปลาดาวหรือว่าการลอยตัวทางน้ำเนี่ยถ้าเด็กๆจมน้ำแล้วลอยตัวทางน้ำอย่างเงี้ย ใช้เวลาวันหนึ่งก็สอนได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ความหมายถึง การสอนน้องว่ายน้ำเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าเราต้องสอนให้เขาว่ายเป็นฟรีสไตล์50 เมตรเลยหรืออะไรเลยแต่ว่าให้เอาตัวรอดทางน้ำอันนี้ก็คือว่าอันแรกที่ผมบอกก็คือว่าถ้าน้องๆประสบเหตุด้วยตัวเองนะฮะ
ค่ะ
อันที่สองก็คือว่าถ้าน้องๆเดินไปแล้วเพื่อนเนี่ย หรือไปเจอคนตกน้ำจะทำอย่างไรนะครับ บางทีเนี่ย
อืม
พ่อแม่ผู้ปกครองก็บอกว่า ลูกตัวเองเนี่ยถ้าไม่ได้เรียนเนี่ยเห็นเพื่อน จมน้ำ จะกระโดดเข้าลงไปช่วยเลยซึ่งไม่ได้นะครับอันนั้นน่ะไม่ปลอดภัย ไม่ปลอดภัยแล้วคนที่ประสบเหตุคนจมน้ำเนี่ยจะทำอย่างไร
ค่ะ อืม
ไม่ต้องกระโดดไปช่วยครับแต่ใช้ เรามีหลักในการสอนก็คือตะโกนโยนยื่นนะครับก็คือเมื่อเราพบเห็นการจมน้ำเนี่ยเราอยู่ริมน้ำเราไม่ต้องกระโดดไปช่วยเขาเราใช้การตะโกนนะครับบอกว่ามีคนจมน้ำนะครับให้คนอื่นได้รับทราบ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะโยนสิ่งของเช่นลังโฟมท่อนไม้ต่างๆเอาไปช่วยเหลือเขา แล้วก็อาจจะเป็นการยื่นก็คืออาจจะเป็นไม้ยาวๆหรืออะไรหรือว่าเป็นไม้ถูพื้นเป็นอะไรดึงเขากลับเข้ามาลักษณะเช่นนี้เนี่ยทำให้ปลอดภัยทั้งคู่นะครับเพราะว่า
ค่ะ
เราเห็นในภาพข่าวอยู่แล้วว่าคนจมน้ำคนที่หนึ่งคนที่สองกระโดดลงไปช่วยจมไปด้วยคนที่สามกระโดดลงไปช่วยจมไปด้วย
อืม ค่ะ อืม
นะครับเพราะงั้นเนี่ย ไอการไปช่วยแบบนี้มันไม่ปลอดภัยเพราะงั้นเราถึงมีการฝึกสอนหรือว่าให้น้องๆได้รู้ถึงความปลอดภัยตรงนี้นะครับ
ค่ะ ก็จะสอนเรื่องของความปลอดภัยการฝึกลอยตัวแล้วเด็กๆเป็นไงบ้างคะในการที่พี่ๆตำรวจน้ำเนี่ยสอนน้องๆเรียนกันหรือว่าฝึกกันอย่างคล่องแคล่วคือสอนไปปุ๊บสามารถทำได้ไหมหรือว่ามันต้องมีอะไรที่เพิ่มทักษะให้กับเขาอะค่ะ
เท่าที่เราสอบถามทั้งตัวน้องๆเองแล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยชอบมากนะครับ และเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างตำรวจนะครับไม่ใช่เฉพาะตำรวจน้ำหรือตำรวจสอบสวนกลางใช้คำว่าตำรวจกับประชาชนอย่างดีเลยนะครับเพราะว่าเขาฝากลูกหลานมาให้เราช่วยเป็นครูฝึกให้อะไรให้เนี่ยต้องถือว่า
ค่ะ
เป็นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่าง ตำรวจกับประชาชนได้เป็นอย่างดีในส่วนที่น้องๆได้เรียนได้รู้ไปเนี่ยอย่างที่เห็นในภาพนะครับก็คือว่าน้องๆเองเนี่ย สามารถดำเนินการได้ก็คือว่าถ้าเกิดว่าจมน้ำเนี่ยนะครับถ้ารู้สึกตัวเองไม่ไหวขาเป็นตะคริวก็ใช้
ค่ะ
มีการตั้งสติก่อนต้องตั้งสติแล้วก็ลอยน้ำนะครับซึ่งส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดทำได้ภายในวันเดียวนะครับ
อือฮึ อืม อ๋อ
อันนี้แหละก็เป็นความปลอดภัยทางน้ำแล้วและอย่างที่บอกนะครับว่า
ค่ะ
นอกจากนั้นเนี่ยเราก็สอบถามเด็กๆว่าถ้า หนูๆลูกๆหลานๆเนี่ย เห็นคนจมน้ำทำอย่างไรถ้าตอนแรกไม่ได้สอนเนี่ยอาจจะบอกว่ากระโดดไปช่วยครับอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเรารู้แล้วว่าพอเราสอนเขาแล้วหรือว่า
โอ้
ให้ความรู้กับเขาแล้วเขาก็บอกว่าไม่ช่วยเดี๋ยวจะโกนให้คนอื่นมาช่วยมีการโยนของไปให้อะไรเงี้ยฮะก็ซึ่ง
อืม ค่ะ
อันเนี้ยเป็นประโยชน์กับน้องๆเป็นอย่างมากครับ
<clears throat> อ๋อค่ะคือเด็กก็จะมีความเข้าใจมากขึ้นจากที่อาจจะเป็นความเข้าใจผิดๆว่าเวลาถ้าจมน้ำแล้วกระโดดลงไปช่วยอันนี้คือสิ่งที่ห้ามทำอย่างเด็ดขาดนะคะ ค่ะแล้วทีนี้ในการฝึกลอยในโครงการนี้ค่ะท่านผู้การว่าน้องๆที่มาสมัครเนี่ยต้องเป็นคนที่ว่ายน้ำเป็นไหมหรือว่าไม่มีทักษะทางด้านนี้เลยอะค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ คือที่ทางตำรวจน้ำเรารับฝึกเนี่ยครับก็คือฝึกน้องๆได้ทั้งทุกรูปแบบ
ค่ะ
ที่เขามีพื้นฐานอยู่แล้วก็มีหรือไม่มีพื้นฐานเลยก็มีแต่อย่างที่บอกนะครับว่าอย่างเช่นถ้าไม่มีพื้นฐานเลยเราก็แยกเป็นกลุ่มหนึ่ง
อืม ค่ะ
ให้ครูช่วยดูว่าอันเนี้ยเราจะช่วยดูให้เขาได้ความรู้ตรงไหนในส่วนที่พอมีพื้นฐานแล้วเราก็เพิ่มเติมทักษะให้แล้วก็เพิ่มเติมสิ่งที่น้องๆควรรู้
อืม
เวลาต้องไปเล่นน้ำหรือว่าไปทำกิจกรรมทางน้ำต่างๆ ควรจะต้องทำอย่างไรก็มีการแยกกลุ่มของครูที่ครูผู้สอนนะฮะที่แยกกลุ่มในการสอนนักเรียนแต่ละประเภทนะฮะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะค่ะก็เรียกว่าทั้งว่ายน้ำเป็นแล้วก็ว่ายน้ำไม่เป็นเนี่ยสามารถที่จะเข้าโครงการนี้ได้ทีนี้ผู้การท่านผู้การบอกว่าเมื่อต้นปีเนี่ยมีการเปิดรับสมัครไปคือไปครั้งหนึ่งแล้วแล้วก็ในปิดเทอมนี้ก็อีกครั้งหนึ่งทีนี้เนี่ยคนที่เคยเข้าโครงการไปแล้วเนี่ยสามารถที่จะสมัครในรอบ2นี้ได้ไหมคะ
ได้เลยนะครับเพราะว่า ตรงเนี้ยเป็นการทำกิจกรรมให้น้องๆเนี่ย สามารถเข้ามาฝึกฝนได้อย่างต่อเนื่องนะครับเพราะการ
ค่ะ
ไป ท่องเที่ยวในแหล่งท่องเที่ยวทางน้ำเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่มีความรู้เลย แล้วเราลงไปเล่นน้ำไปอะไรแล้วเกิดมีปัญหาจมน้ำหรือว่าอะไรขึ้นมาหรือเราไม่รู้ว่าน้ำลึกไม่ลึกแล้วจมน้ำไปเนี่ยนะครับ มันจะเป็นปัญหาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องน้องๆที่ผ่านการฝึกไปเมื่อ เมษาพฤษภา
ค่ะ
ปีที่แล้วปีนี้นะฮะปีนี้
ปีนี้
ตอนนี้เนี่ยตุลานี้เราก็สามารถมาฝึกมาทบทวนมา
ค่ะ
เรียนรู้กันเพิ่มเติมได้อีกนะครับเราไม่ได้กำหนดไว้ว่า เมื่อผ่านการฝึกแล้วหรือว่าผ่านการเรียนแล้วเราจะต้อง ไม่รับไม่ได้เป็นแบบนั้นนะฮะครับ
ค่ะค่ะแล้วก็ในโครงการนี้คือเด็กๆที่สมัครคุณพ่อคุณแม่สมัครให้โครงการนี้ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรยังไงบ้างอะคะ
ค่าใช้จ่ายไม่มีอะไรเลยฮะแต่ในส่วนของการเตรียมการเนี่ย
ค่ะ
น้องๆคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องเตรียมการก็คือว่า แว่นตาว่ายน้ำของ
อืม
น้องๆนะครับ ชุดว่ายน้ำของน้องๆแล้วก็อุปกรณ์ที่น้องๆใช้อย่างเช่นน้องบางคนแพ้แดดต้องมีครีม
ค่ะ
กันแดดอะไรลักษณะเช่นนี้เนี่ย
อ๋อ
เป็นแต่ละคนเลยส่วนอันอื่นเนี่ย
ค่ะ
เรื่องการค่าใช้จ่ายอื่นๆอะไรเนี่ยไม่มีเลยนะฮะเพราะว่าทางกองบังคับการก็สนับสนุนโดยได้รับการสนับสนุนจากชมรมแม่บ้านตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยก็สนับสนุนพวกบอร์ดต่างๆที่น้องๆเขาจะเอาไปใช้ในการฝึกด้วยฮะเพราะงั้นตรงนี้เนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ไม่ได้ต้องเตรียมอะไรเตรียมแต่สิ่งของเฉพาะตัวมาตามที่ผมแจ้งให้ทราบอะฮะครับ
ค่ะ ก็เรียกว่าคือฟรีนั่นแหละนะคะท่านผู้การสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่สนใจทีนี้เนี่ย ใน พื้นที่ที่เปิดสอนโครงการนี้สามารถที่จะสมัครได้ทางช่องทางไหนยังไงบ้างอะคะ
คือตอนนี้เนี่ย ผู้ที่จะสมัครนะครับก็สามารถสมัครดูได้ติดตามได้ในเว็บไซต์ของกองบังคับการตำรวจน้ำนะครับแล้วก็ขึ้นโครงการตำรวจน้ำสอนน้องว่ายน้ำก็จะมีรายละเอียดในการบอกนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
แต่ละพื้นที่ที่มีการเปิดสอนน้องว่ายน้ำเนี่ยอยู่ในสถานีไหนสถานีตำรวจน้ำไหนนะครับแล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองสามารถติดต่อตามหมายเลขโทรศัพท์นะครับ
ค่ะ อืม
ที่ได้ขึ้นไว้ในแต่ละพื้นที่ที่ได้แจ้งไว้ใกล้ตรงไหนก็ไปตรงนั้นนะครับแต่ก็ต้องบอกนำเรียนพ่อแม่ผู้ปกครองทุกๆท่านนะครับว่าโครงการนี้เนี่ยทำทุกปีนะครับปีนี้ท่านอาจจะบางพื้นที่อาจจะเต็มแล้วเพราะว่าผู้สนใจเนี่ยเยอะมากๆนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ทำทุกปีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ายังไงก็แล้วแต่ในช่วงปิดเทอมในปีการศึกษา หน้าเนี่ยหรือว่าเมษาพฤษภาของปีหน้าท่านก็สามารถติดตามแล้วก็พาลูกหลานมาสมัครเรียนได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ไม่ต้องห่วงเราจะเปิดทุกปีนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นกิจกรรมประจำของกองบังคับการนะครับ
ค่ะ ค่ะแบบนี้คือได้รับความสนใจมากขนาดนี้เพราะว่าดิฉันเนี่ยเข้าไปดูในเฟซบุ๊กของตำรวจน้ำนะคะมีบางที่คุณพ่อแม่บอกว่าทำไมไม่เปิดปีหนึ่งให้มันมากกว่า2ครั้งได้หรือเปล่าอะค่ะ
ก็คืออย่างหนึ่งเนี่ยมันต้องบอกอย่างนี้นะฮะว่าในส่วนของการ พื้นที่ในการฝึกว่ายน้ำเนี่ย เราใช้สระว่ายน้ำซึ่งกองบังคับการตำรวจน้ำเนี่ยเรามีเองเนี่ยมีอยู่แค่2ที่นะครับซึ่งอันเนี้ยอาจจะสามารถเปิดได้ กองบังคับการตำรวจน้ำมีสระว่ายน้ำอยู่2ที่ก็คือในพื้นที่ของจังหวัดสมุทรปราการเป็นพื้นที่ตั้งของกองบังคับการอันเนี้ยอาจจะเปิดได้และก็อีกพื้นที่หนึ่งในพื้นที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับอันเนี้ยอาจจะเปิดได้ที่มากกว่าครั้งหนึ่งแต่อันอื่นเนี่ยมันเป็น
ค่ะ
จะเป็นพื้นที่ของส่วนราชการมั่งหรือเป็นพื้นที่ของเอกชนมั่งซึ่งบางทีเนี่ยมันก็ติดขัดในการที่จะประสานของหน่วยงานหรือว่าทางเอกชนในการที่เขาจะให้ใช้สถานที่นะครับเพราะฉะนั้นบางทีอาจจะเปิดไม่ได้แต่เราก็ขอว่าในส่วนของในช่วงของปิดเทอมทุกๆครั้งเนี่ยเราก็ไปขอความร่วมมือนะครับเพราะนั้นก็จะสามารถเปิดได้ตรงนี้แต่ก็พยายามทำให้ได้เยอะที่สุดนะครับที่หน่วยสามารถดำเนินการได้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ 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 ค่ะครั้งหนึ่งเนี่ยรับจำนวนกี่คนน่ะคะท่านผู้การ
คืออย่างที่บอกนะครับว่าหน่วยที่เปิดเนี่ยก็มี30กว่าจังหวัดนะครับ30 กว่าผมต้องพูดว่า30กว่าจังหวัดเพราะว่าอย่างเช่นจังหวัดเชียงรายเนี่ยมีสถานีตำรวจน้ำถึง3สถานีอยู่ที่เดียวกันเพราะว่า
ค่ะ อืม
แม่น้ำโขงเนี่ยติดจังหวัดเชียงรายอยู่จังหวัดเดียวในส่วนของตอนบนนะครับ ไม่ได้พูดถึงทางอีสานเนี่ยเพราะฉะนั้นมีอยู่3สถานีเราก็จะเปิดได้ที่จังหวัดเชียงรายนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราเปิดประมาณ30กว่าจังหวัดแล้วก็ในส่วนของนักเรียนที่มาเนี่ยประมาณ40กว่า น้องๆหนูๆประมาณ40กว่าคนนะครับที่เราจะสามารถรับได้ในแต่ละที่อย่างเช่นปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ อ๋อ
เมื่อต้นปีที่ผ่านมาเมษาพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยเราก็สามารถดูแลน้องๆได้ถึง800ถึง900คนนะครับที่มาร่วมเรียนเนี่ยนะครับ
โอ้ ค่ะ
ในช่วงปิดเทอมที่ผ่านมาปีนี้เนี่ยเราก็จากการเตรียมการเนี่ยผมคิดว่าน่าจะถึง1,000กว่าที่เราสามารถดำเนินการได้นะครับ
<clears throat> อื้อฮือ ค่ะเยี่ยมเลยนะคะก็จะทำให้จำนวนตัวเลขสถิติที่เรามีความสูญเสียจากเด็กที่ลงไปเล่นน้ำแล้วก็บางครั้งเนี่ยรู้เท่าไม่ถึงการณ์ที่เกิดความสูญเสียเกิดขึ้นโครงการดีๆแบบนี้ค่ะท่านผู้บังคับการคะมันสามารถที่แบบเพิ่มจำนวนหรือว่าไปต่อยอดให้แบบหน่วยงานอื่นๆที่แบบรับช่วงต่อไปหรือว่าทำพร้อมๆกันเนี่ยมันมีช่องทางไหมคะ
คือจริงๆเนี่ยกองบังคับการตำรวจน้ำเนี่ยเราอยากจะใช้โครงการตรงนี้เป็นการจุดประกายนะครับหมายความว่าในส่วนพื้นที่ที่ตำรวจน้ำเนี่ยสามารถดำเนินการเองได้ก็ผมก็จะดำเนินการเต็มที่แต่ในพื้นที่บางส่วนอย่างเช่นพื้นที่ที่ไม่มีตำรวจน้ำอยู่อย่างเช่นผมยกตัวอย่างจังหวัดทางภาคกลางอ่างทองสิงห์บุรีชัยนาทไม่มีตำรวจน้ำอยู่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
บางทีคุณพ่อคุณแม่อยากจะให้น้องๆเรียนว่ายน้ำเนี่ยผมก็เลยอยากจะใช้ จังหวะตรงนี้เนี่ยบอกทางองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลอบต.ต่างๆนะครับถ้าพื้นที่ของท่านเนี่ยมีพื้นที่สระว่ายน้ำมีอะไรเนี่ยในช่วงปิดเทอมอยากจะให้ท่านช่วยสอน ช่วยสอนวิธีการช่วยสอนเนี่ยก็คือว่าทางกองบังคับการเนี่ยเรามีครูนะครับที่สามารถจะไปให้ความรู้แก่ท่านว่าเวลาจะสอนนักเรียนเนี่ยหลักสูตรควรจะ
อืม
คือคู่มือการสอนควรจะเป็นอย่างไรนะครับวันแรกควรสอนเรื่องนี้เรื่องนี้สอนความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยเราสอนให้ท่านไปเป็นเทรนเนอร์ให้ไปเป็น
ค่ะ อืม ค่ะ
ครูผู้สอนต่อได้นะครับแล้วถ้าพื้นที่ตรงไหนมีศักยภาพเนี่ยทำได้อย่างเงี้ยมันจะทำให้ในหลายๆพื้นที่เนี่ยครอบคลุมนะครับสามารถ
ค่ะ
ครอบคลุมในพื้นที่ทั่วไปแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อเด็กมากๆนะครับเป็นประโยชน์ต่อเด็กจำนวนมากแล้วก็
อืม ค่ะ
พื้นที่ของท่านได้เป็นการตอบสนองความต้องการของประชาชนในพื้นที่ด้วยเพราะฉะนั้นเราก็เลยอยากจะให้ โครงการตรงนี้เนี่ยเป็นการจุดประกายนะครับให้ องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นต่างๆเนี่ย
ค่ะ
มาลองมาเรียนรู้กับเรานะครับมาเรียนรู้กับทางกองบังคับการตำรวจน้ำเพื่อท่านจะได้นำตรงนี้ไปใช้ในพื้นที่ของท่านต่อไปอันนี้จะได้ขยายวงกว้างแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อประชาชนในภาพรวมทั่วไปต่อไปครับ
อา ค่ะนะคะก็เรียกว่าหน่วยงานไหนที่สนใจในท้องถิ่นนี้ติดต่อทางกองบังคับการตำรวจน้ำได้เลยนะคะท่านผู้บังคับการสำหรับเรื่องนี้ค่ะ
ครับ
วันนี้ทางรายการค่ะทางรายการต้องขอบพระคุณท่านผู้การมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ติดต่อได้เลยครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะก็เรียกว่าเป็นโครงการดีๆนะคะที่จะได้ช่วยลดตัวเลขของการสูญเสียเพราะว่าเด็กๆก็จะมีทักษะในการที่ สามารถเอาตัวรอดได้ค่ะนะคะจากเรื่องของการจมน้ำหรือว่าการว่ายน้ำรวมทั้งช่วยเหลือคนที่ ประสบภัยตกน้ำอะไรต่างๆตรงนี้นะคะ แล้วเราก็มาติดตามรายการคุยกับคนวงใน In Focus ได้ในสัปดาห์หน้านะคะวันนี้ลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ